ฉันให้ทุนคนละ300ทำยังไงก็ได้ภายใน3วัน ให้ได้กำไรมากที่สุด ใครชนะ ก็ได้เป็นผู้จัดการในสาขานี้ ปีโป้วดี หลานๆลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดีมากลูก เป็นเด็กเจอผู้ใหญ่ต้องสวัสดี อย่าให้ป้าต้องเตือนอีกนะ
ค่ะป้า
เอาล่ะ เข้าเรื่องกันสักที บริษัทฉันที่เกาหลี ต้องการให้ฉันไปบริหารภายในอาทิตย์หน้า และฉันต้องไปพร้อมกับหลานๆของฉัน
อืม งั้นก็หมายความว่าสาขาที่ไทย
จะไม่มีผู้จัดการดูแล
ใช่ และนี่คือเหตุผลที่ฉันเรียกทุกคนมาในวันนี้
งั้นแสดงว่าหนึ่งในพวกดิฉันเอ้ย หนึ่งในพวกเราเนี่ย จะได้เป็นผู้จัดการใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นฉันนะสิ เพราะว่าฉันน่ะทำงานที่นี่นานที่สุด
อืมแต่ฉันทำยอดให้บริษัทเยอะที่สุดจ้ะ
แต่ฉันอยู่ที่นี่มานานกว่าแกจ้ะ
อยู่นะแต่ไม่ได้ทำยอดอย่างมโนเนาะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
แต่ฉันอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับบอมมาตั้งแต่แรกอยะ
อืมนี่ค่ะฉันทำยอดจนฉันมีมุกค่ะอย่าค่ะ
ฉันก็มีแต่ฉันไม่ได้ซื้ออยะ
จู่ไม่โชว์ไงหล่อน
ก็ฉันประหยัดไงยะ
แต่ฉันขายเก่ง
เอาล่ะเอาล่ะ
แต่ฉันอยู่มานานไง
ไม่ต้องเถียงกัน ฉันมีโจทย์ให้ อ่ะ หลานๆแจก
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
เปิดดูสิ
300
นั่นน่ะสิคะบอส นี่มันอะไรอะคะ
ฉันให้ทุนคนละ300ทำยังไงก็ได้ภายใน3วัน ให้ได้กำไรมากที่สุด ใครชนะ ก็ได้เป็นผู้จัดการในสาขานี้
แต่300เนี่ยนะคะบอส300มันจะทำอะไรได้อะคะ
นั่นน่ะสิคะ
เอาล่ะ เลิกประชุม
ฮะ
เอ้า
300ฉันกินชานมไข่มุกก็หมดแล้วค่ะ
ฉันกินบุฟเฟ่ต์มื้อเดียวก็หมดแล้วแก
300นะคะ ชานมไข่มุกกู ฉันว่านะ บอสเนี่ยก็อาจจะ just kidding หรือแค่แกล้งๆเราหรือเปล่าวะ
นั่นสิ บททดสอบอะไรวะ แล้วเงิน300นี่มันจะไปทำอะไรได้อะฉันกินชาบูมื้อเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
ฉันว่า มันอาจจะเป็นบททดสอบจริงๆก็ได้นะ
Really จริงเหรอหมายแกคิดอย่างนั้นจริงเหรออุ้ย positive มากๆเลยค่ะ
เฮ้ยหรือว่าที่เขาทำแบบเนี้ยเขาจะไม่เอาเราอะเขาก็เลยให้โจทย์ยากๆมา
โอ้ย อันนี้ก็ negative จังเลย
อ๋อยนี่แกเลิกพูดไทยคำอังกฤษคำสักทีได้ไหมฉันฟังแล้วแสยงหู แล้วนี่แกจะทำไงเงิน300อ่ะ
โอ๊ยนี่แบบนี้ใครเขาจะบอกกันล่ะคิดเองสิคะ thinking ค่ะ
จ้ะ หืม มั่นใจจังเลยนะเย็นหล่อน
แน่นอนค่ะ มืออาชีพ
จ้า
นักขายวันค่ะ
เอาล่ะ ถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องนำเสนอแล้ว เริ่มจากใครก่อนดีล่ะ
ไปก่อนนะจ้าแม่นักขาย
ยังไงหล่อนก็แพ้อยู่แล้วอ่ะไปก่อนเลยจ้า จ้า
มั่นใจจังเลยนะยังเนี่ย
เอาล่ะ เอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกัน เรียงตามอาวุโส คุณจุ๊บ นาทีต่อไปนี้ present ให้ฟังหน่อย
ขอโทษ
คือดิฉัน
ว่าไปสิคุณจุ๊บ
คือ ดิฉันเอาเงินไปลงทุน ขายหมูปิ้งค่ะ
ขายหมูอุ้ย ขายหมูอ่ะ
คุณดีม
ขอโทษครับ
ว่าต่อไปสิคุณจุ๊บ แล้วยังไงต่อ
ค่ะ คือ ดิฉันเอาเงิน300บาทไปลงทุนซื้อหมูที่เสียบไม้ไว้แล้วค่ะ ได้ราคาต้นทุนไม้ละ3.50 บาท ดิฉันรับมา70ไม้ค่ะ ส่วนเงินที่เหลือก็เอาไปลงทุนกับการซื้อข้าวเหนียวมาค่ะ แล้วก็เอาไปขายในหน้าโรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ช่วงที่นักเรียนเรียนพิเศษค่ะ ฉันเลือกทำเลที่ดีที่สุดเลยนะคะ
อืม ดี รับมา3.50 บาท แล้วเธอไปขายไม้เท่าไหร่
ขายไม้ละ7 บาทค่ะ
อืม กำไรเท่าตัว แล้วยอดขายเธอเป็นยังไง
ก็ตอนแรกก็ขายได้ประมาณ20ไม้ค่ะ แต่ว่า ฝนก็ตกค่ะ
ยังไง ฉันว่าแล้ว
แล้ว กว่าฝนจะหยุด เด็กๆก็เลิกเรียนกันไปหมดแล้วอะค่ะ ผู้ปกครองก็ขับรถมารับกัน ก็เลย ขายไม่ได้แล้วอะค่ะ
แล้วสรุปคือ
สรุปก็คือ เจ๊งค่ะ ขายได้180ขาดทุน120ค่ะ
เอาล่ะ ต่อไปเชิญคุณดีม
อ่า ส่วนดิมก็เอาเงิน300เนี่ย ไปสมัครเป็นตัวแทนธุรกิจขายตรงค่ายดัง แล้วก็ชวนเพื่อนๆ ญาติพี่น้องมาสมัครเป็น downline ค่ะ แล้วก็ให้พวกนั้นเนี่ยสั่งซื้อสินค้า เอายอดขายที่ได้ รวมกันเนี่ย ก็ได้ขึ้นตำแหน่ง Silver ภายใน 3 วันค่ะ เอายอดขายรวมกับค่าขึ้นตำแหน่งรวมกันแล้วเนี่ยได้ 2,600 บาทค่ะ จากการลงทุนเพียงแค่ 300 บาทค่ะ
เก่งมากคุณดีม ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า คุณไหม ถึงตาคุณแล้ว
ค่ะบอส 안녕하세요 제 이름은 마이입니다.
안녕
อีนี่เล่นอะไรอยู่เวอร์
เกาหลีเกาใจว่ะ
3 นาทีต่อจากนี้ขอให้ทุกคนรับชม Presentation นะคะ ชุดนี้ค่ะ
หมูปิ้งหล่อนทำได้เปล่า
ฉันเรื่องง่ายๆ
ถ้าสมัครเรียนวันนี้ลด 50% เลยใช่ไหม งั้นฉันสมัครให้หลานฉัน2 คนเลย ส่วนแพ็กเกจท่องเที่ยวพร้อมอาหารไทยลด 30% ฉันเอาด้วย เอาล่ะคุณไหม คุณได้กำไรเท่าไหร่
10,000 บาทค่ะบอส
นี่มันอะไรกันคะบอส
อธิบายมาให้ฉันฟังหน่อยสิว่าไปทำมายังไง ได้มาได้ยังไง
ค่ะ คือไหมเนี่ยเห็นว่าบอสกับหลานๆกำลังจะไปประเทศเกาหลีแบบเร่งด่วน ก็เลยยังไม่ได้เตรียมตัวใช่ไหมคะ ไหมก็เลยคำนึงถึงปัญหาที่บอสกับหลานๆจะต้องเจอที่ประเทศเกาหลีค่ะ ไหมยังไม่ได้บอกทุกคนเลยนะคะว่าความสามารถพิเศษของไหมอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาเกาหลีค่ะ ถ้าสมัครคอร์สเรียนกับไหมคนละ 2,500 สมัคร2คนก็ 5,000 บาทค่ะ
เป็นไงล่ะไทยทำกิจทำของแกอะไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลย
ไหมใช้เวลา 3 วันที่บอสให้ เตรียมหาข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวและอาหารไทยในเกาหลีมาให้บอสแล้วค่ะ แพ็กเกจนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ และไหมก็ยังได้เปอร์เซ็นต์จากการขายนี้อีก 5,000 บาทค่ะ รวมกันเป็น 10,000 บาทค่ะบอส
ฉันคงไม่ต้องอธิบายแล้วนะ ว่าใครจะได้เป็นผู้จัดการสาขาที่ไทย ทุกคน ปรบมือต้อนรับผู้จัดการคนใหม่
การทำธุรกิจบางครั้งไม่ได้มองกันแค่ที่เงินลงทุน แต่มองไปถึงความต้องการของลูกค้า และโอกาสแสวงหากำไร ได้กำไรมาก แต่ความต้องการเป็นศูนย์ เท่ากับยืนอยู่ที่เดิม ไม่ได้ใจลูกค้า แถมยังไม่ได้ก้าวหน้าอีกด้วย